วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านคลองหินแพงนะคะ ที่นี่จะมีบอนช้างลากที่ต้นใหญ่แล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ จะพูดได้ว่าเยอะที่สุดเลยค่ะที่เห็นมานะคะ มีทั้งสองสีเลยค่ะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีดำนะคะ ปลูกรวมกันค่ะ เราขับมาประมาณ1 กิโลเมตรนะคะ เราเจอบอนช้างลากเขียวอยู่ข้างทางค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เห็นด้านหน้าไหมคะน้องคะ เห็นนะคะ ประมาณกิโลเมตรที่2นะคะ เราก็เจอบอนช้างลากดำอยู่ข้างทางค่ะ ค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะ เราก็เจออีก นะคะ ต้นช้างลากดำเหมือนกันค่ะ อยู่ที่เสาไฟฟ้าเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้บอนช้างลากเขียว บอนช้างลากเขียวนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ แต่ต้นไม่โตนะคะ แต่เรามาดูค่ะ ตรงนี้ค่ะ ในสวนทุเรียนนะคะ ต้นใหญ่เยอะมากเหมือนกันค่ะ เป็นบอนช้างลากเขียวค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เราเห็นด้านนี้เยอะแล้วนะคะ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ประมาณกิโลเมตรที่3นะคะ เราเจอบอนช้างลากเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งสองสีด้วยนะคะ ปลูกอยู่แล้วก็ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เหมือนจะใหญ่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมาก็ได้ค่ะ เรามาดูด้านขวามือนะคะ ฝามือเราก็จะมีอยู่สองสีค่ะ สีเขียวนะคะ จะเห็นสีเขียวต้นใหญ่สูงนะคะ สูงมากๆ แล้วก็ สีดำค่ะ ปนอยู่นะคะ ร่วมกันค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เราดูนะคะ แล้วบ้านเขาจะเป็นที่เนินๆนะคะ บอนช้างลากนี่มีชื่อเรียกหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งสองชนิดเลยค่ะ รวมๆเขาจะเรียกว่าบอนห้วย บอนช้างลาก บอนไข่ บอนฟักไข่ แล้วก็มีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบอนช้างลากดำนี้เขาจะเรียกว่า ว่านสบู่เหล็ก หรือว่าบอนดำออดิบดำเพิ่มอีกนะคะพอถ่ายจากด้านบนนะคะ สูงจากพื้นสองต้นนี้นะคะ มองเห็นนะคะ เราถ่ายใหม่นะคะ จากพื้นขึ้นไปเห็นนะจากโคนต้นนะคะ เราไปดูใกล้ๆก็มันชันๆหน่อยนะ นี่นะคะ เราอยู่ในมุมสูงค่ะ เราถ่ายให้ดูนะคะว่า สูงมากเหมือนกันค่ะโน่นโคนต้นอยู่โน่นเลยค่ะ อันนี้นะคะอยู่หน้าบ้านนะคะ อยู่ในที่สูงแล้วก็จะมีต้นออดิบนะคะ อยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ เราเห็นด้านนี้เยอะแล้วนะคะ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเยอะมากค่ะนี่ ในบริเวณใกล้เคียงอันนี้ค่ะ โอ้โหสองสีอีกเหมือนกันนะคะ ที่นี่เขาปลูกปนกันค่ะ นะคะ อันนี้มีเขียวแล้วก็มีดำเหมือนกันค่ะ โอ้โหดูต้นใหญ่นะคะ ต้นดำว่าใหญ่เลยนะเราเห็นต้นเขียวด้านบนนู้นค่ะใบ ใหญ่มากเลยค่ะ ใบใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่แบบว่า โอ้โหเกิน60 เซนนะคะใบนั้นนะความยาวนะคะ ความกว้าง50เราเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าหมู่บ้านนี้เขามีบอนช้างลากเยอะจริงๆดูนะคะดูไปลำห้วยฝั่งโน้นนะคะ เยอะนะคะคือตามทางนะคะที่เราเดินไปนะคะ จะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้นะคะเห็นไหมคะ แต่ทีนี้เขา ถางหรือว่ามันเกะกะข้างทางค่ะหญ้ามันรกเขาก็เลยออกเห็นไหมดำกับเขียวอยู่รวมกันค่ะ สวยสวยมากค่ะ อันนี้หัวน่าจะโตโตใหญ่ๆนะคะเพราะว่ามีมานานค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ มีตลอดแนวเลยค่ะ เหมือนว่ามีบอนช้างลาก เยอะที่สุดเลยที่เคยเห็นมานะคะในละแวกนี้ค่ะ เยอะสุดๆเลยค่ะเห็นไหมคะ เราดูนะคะ ผ่านลำห้วยไปนะคะด้านโน้นเรามองเห็นไหมคะ เห็นบอนช้างลากดำงอกอยู่ค่ะแต่ด้านล่างนั้นไม่ใช่นะเป็นบอนคลองค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ลำห้วยนะคะเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่า เรามองขึ้นไปนะคะบอนช้างลากเยอะมากค่ะ เราจะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับหรือว่าเราจะนำมากินนำมารับประทานก็ดีเหมือนกันค่ะจะได้เห็นได้ว่านะคะหมู่บ้านนี้นะคะมีบอนช้างลากที่ใหญ่แล้วก็เยอะเยอะมากเลยกล้าการันตีได้เลยนะคะว่าน่าจะเยอะที่สุดในอำเภอนะคะตรงนี้นะคะแต่ว่าในระดับจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอำเภออื่นเขามีอีกเยอะไหมแต่ถือได้ว่าหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านคลองหินแพงนี่เราจะเห็นได้บอนช้างลากเยอะมากแล้วก็เป็นต้นที่ใหญ่มากๆนะคะ